โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ KK Channel นี้เราอยู่ในเกม Ragnarok ก็ มาสร้างตัวกันเลย พาเพิ่ม จะเล่นสายอะไรดี เนี่ยจะเล่นสาย Swordman หรือว่าจูนดี อืม อันว่าอัพอะไรก่อนดี ตั้งชื่อกันแล้วกัน โอเค ก็นี่เปลี่ยนทรงพงทรงผม แต่งตัว เลือกผมแป๊บ เอ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้สีผม ตาตา ตาเด อืม กดข้ามไปข้ามมานั่นแหละ นี่สีนี้สีนี้ มันออกสีที่อยากได้มากสุดละ เออไม่เอาเดี๋ยวเอาสี สีนี้ป่ะ string นี่ความว่องไว นี่กำลัง พลังชีวิต โชคลาภ ความฉลาด ความแม่นยำ ว่า อัพโชคลาภ แต่ว่าความว่องไวจะน้อยลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โชคลาภ แล้วก็ อันนี้คืออะไร ความแม่นยำ ความแม่นยำก่อน นี่พละกำลังมากกว่า intelligence สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว intelligence สามไม่เป็นไร <laughs> ตกลงเลย อ๋อ ตั้งชื่อก็ตั้งชื่อมัน ซีนสองตกลง โถ อ่ะยัง โอเค นี่อยู่ในเซิร์ฟชาออส ใช่ป่ะอ่านชาลอสป่ะชาออสชาออสลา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 ช่างเถอะ โอเค เกิดมาตรงไหนเนี่ย ว้าว ว้าว เกิดมาตรงไหนซะเนี่ย สวัสดี สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่ง Ragnarok ออนไลน์ค่ะลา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  ไม่ช่างมันเถอะ อะไร อ๋อ แนะนำ แต่เราจะไม่อ่านอะไรทั้งสิ้น ไปดีกว่า ไปดีกว่า เออแล้วก็ เข้าไปในนี้เลยใช่ไหม โอเค เข้าไปแล้ว เข้ามาก็เจอใครเนี่ย แต่นั้นมันคนเดิมไม่ใช่เหรอจ๊ะ คนเดิม เขาเล่นทันทีเลยเกียดฝึกแล้วโถ โถ อ่ะว่าไปที่เมืองอะไร อืม ไปเมืองอะไรดีอ่ะ อืม ไปเมืองนี้ก่อนแล้วกัน ปลดล่อ ฝึบวาร์ปมาแล้ว อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อ เมืองนี้ เมืองแห่งการตีดาบจำเมืองได้เลย แล้ว แล้ว แล้วมีอะไรให้ทำ มีอะไรให้ทำ ไม่มีอะไรให้ทำ <gasps> ไม่มีอะไรให้ทำ <gasps> ไม่มีอะไรให้ทำ no เหตุใดไม่มีอะไรให้ทำ นี่อะไรเนี่ย เอ๊ะ ใครวะ ช่างมันแล้วกัน no no โอ้ ของเคิงไม่มีเลย โอ้ ฟาร์มมันหน้าไหนเนี่ย โอเค no กลับเล่นเซิร์ฟเดิมดีกว่า no what เดี๋ยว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 ทำไมคนเยอะอย่างนี้ เดี๋ยว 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 โอ้ แหลก โอ้ แหลก แหลก โอ้ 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 แหลก แหลกเร็วเกิน โอ้ โอ้ คนเยอะมาก เฮ้อ ชุมนุมเดอะซีรีส์ no เอาละ อืม ไปไหนดี นี่อยู่เมืองอะไรเนี่ย ใครเอ่ย เออ ข้าว่าท่านที่ มาที่จะเป็นนายชื่อดังได้ ใช่ใช่ ท่านต้องเป็นส่วนมา เออ ขอโทษนะ เออ อ๋อ ยอมแพ้เถอะ ฮ่าฮ่าคอยดูเธอข้าจะแข็งแกร่งกว่าท่านให้ได้ เออ ด้วยความพยายามโคตร เอาล่ะ นี่ก็ เล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งในเมือง เอ๊ะ ในเซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟโอดินปะปะ ไม่รู้ ไม่รู้ ช่างมัน เวลสามสิบสอง job สิบเก้า ก็เป็นอาชีพ Type โจร ก็สิบสองเซนนี่ เครียดกับเงินที่ตัวเองมีเลย โอ้ย เข้ามาตรงนี้ที่ไรนี่คนเยอะตลอดเลย เออ ไปไหนดี ฟาร์มเวลกันดีกว่า แม่บ้าน อะไรอะไรก็แม่บ้าน สำหรับเกมนี้แม่บ้านสำคัญสุด ถ้าไม่มีแม่บ้าน ถ้าหาไม่เจอก็ Alternate E หลังจากนั้นก็กดไปที่ อะไรไม่รู้ แล้วก็กดที่อะไรไม่รู้ กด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  ก็วาร์ปไป แล้วก็จะไปโผล่ที่เมืองไหนก็ไม่รู้ ซึ่งคนก็เยอะเยอะ อ๋อ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย อาชีพอะไร ทำไมชุดเท่เท่ วาร์ปไปเมืองนั้นเดี๋ยว ฟาร์มเมลก่อนดิ ปั๊บ วาร์ปเดี๋ยว วาร์ปไปเมืองไหนดีนะ ไปเมือง <gasps> อะไรๆก็แม่บ้านอีกแล้ว แม่บ้านอยู่นี่ จำได้เลยตอนนั้นได้หาแม่บ้านตั้งนาน ชิปกันเทพอร์ต อืม เมืองไหนวะลืม คอม คอมโนนี่ไม่รู้จัก ไปเมืองนี้ล่ะ ไปเลยมาบ้านพาไปหน่อยนะท่าน โอเค เมืองนี้ โอ้ย คนชุมนุมเยอะอีกแล้ว มียาขายไหมเนี่ย โนเงินไปค่ะ What อ๋อ ไฟโลสเวโล <gasps> โอ้ นี่มันของฮันเตอร์นี่หว่า นักธนูนั่นเอง รู้สึกว่าที่นี่มี เอ่อ ที่นี่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีที่ฟาร์มเวลอยู่อันหนึ่ง
ได้แล้วป้าก็อยากให้เออสิ่งอะไร
อืม
เป็นเรื่องเก่าๆแก่ๆ คงคงสภาพอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลงหลงหลงเวรกรรม
ไว้ได้อย่างเหมาะสม
เฮ้อตั้งชื่อคลิปแล้วว่ามึนๆ Ragnarok ดีไหมเนี่ย
รักษาสิ่งแวดล้อมอะไรเก่าๆไว้
เออ
ป้าก็
เออจะ อะไรวะเนี่ย
เออต้องช่วยกันนะ
ไป ไปเดินต่อไปอย่างที่เป็น เดินเดินเดินพวกเราเดินเดินเดิน จะจำได้ที่ฟอร์มเมลอยู่เนี่ยตรงเนี้ยแล้วจะเข้าไปยังไงปัญหามันอยู่ตรงนั้น เข้าไปนี้ปะวะ ก็อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ อืมไม่ อ่าไม่ ไปไหนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แมปดูแมปแป๊บเอ้ยไม่ใช่ แมปมันกดดูตรงไหนเนี่ยแมป อืม มอร็อกทาว อันนี้อะไรไม่เคยไปวะเอ้ยแต่ละอันนี้มันเมืองเริ่มต้นปะ โอ้แผนที่โคตรกว้างเลย <laughs> มีเดินอยู่แค่สองเมืองจะไปยังไงวะ อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปทำไม ที่ไหนวะ เออข้ามข้ามไม่อ่านด้วย เออเออ เออเออ อะไรมันเนี่ย โอ้โคตรงง คือมันจะไม่มีอะไรบอกเลยใช่ไหม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย อะไรใครเนี่ย อะไรเนี่ย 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 ไม่ได้ อะไรวะ อืม อืม มึนๆกับ Ragnarok ว่า ตรงนี้เปล่าวะ เย้ ถูกต้องแน่เลย ใช่ นอ นอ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 อย่างเทพ หาเจอจนได้ หลังจากหามาตั้งชาติหนึ่งก็หาเจอในที่สุด ฮะ ลองหาตัวอะไรฟาร์มเวลเดี๋ยว จ้าต้นไม้ โอ้โอ้โหตีแรงเหมือนเดิม เรซินได้เรซินมา ใช่ปะยางไม้อะ ฟันฟันฟันพวกเราฟันฟันฟัน โอ้มันบูเท่าอ่ะ เก็บเวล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  ตัวอะไรวะ อ่าแรคคูนเหรอ โอ้มิสมิสมิสตีพลาดตลอด แค่ animal skin หนังสัตว์ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฆ่ามัน kill them all kill them all โอ้โห มีเจ้านี่ด้วย kill them all kill them all kill them all เออตีรับหลังเนี่ย อือฮึใช้ skill หนึ่งรัวๆ F หนึ่ง F หนึ่ง F หนึ่งยอยอ first aid first aid first aid เฮอเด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 อมันแค่ first aid อะไรเอง เอ็งรู้ไหมว่าจนกว่าจะได้ first aid แต่ละอันนี่มันยากยากแค่ไหน กว่าเลือดจะโอ้โห what the อืม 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 สตันเลย what the บอสแน่เลยเมื่อกี้ no แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยอ้าว อ้าว พอ จบ